สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานของพี่น้ำผึ้งนะครับผมเป็นสาวชาวเหนือเป็นสาวเชียงฮายเจ้าหน้าตาดีน่าฮักโสดนะครับ แล้วก็ที่แน่ๆวันนี้เรามาพบกับลุคใหม่ของเขานะครับ อันนี้เป็นทรงของเปาวลีนะครับ เปาวลีพรพิมลไม่รู้ว่าคล้ายหรือไม่คล้ายก็ไม่รู้นะครับ ก็วันนี้มีความน่ารักแล้วก็ ทรงผมน่ารักหน้าคล้ายคลึงนะครับผม อันนี้ก็เป็นพี่สาวสุดสวยใจดีนะครับผม โสด คอมเน้นๆตรงที่โสดนี่แหละครับผม จีบได้ครับ น่ารักเป็นนางแบบนะครับ นางแบบประจำร้านของ ครัวคำปายครับผม น่ารัก น่าเอ็นดูครับผม น่าเอ็นดูหรือว่าน่าดูเอ็นก็ดูเอ็นไหมเอ็นดูดีกว่าเนาะใช่ไหมครับ เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ นะครับ เรามาพบกันคลิปต่อๆไปนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ตรงใต้เพจนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับนางแบบ